ทุกคนครับ สวัสดีครับครับผม วันนี้ผมเล่นกระโดด อะไรอะชื่ออะไรไม่รู้อะ อันนี้จะเป็น บิจา ไม่ใช่ แต่ผมกระโดดเลยครับนี่กระโดดกระโดด กระโดด กระโดด กระโดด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 แต่ผมเล่นมาก่อนแล้ว ผมเล่นไม่ผ่านไอ้ ไอ้เอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ย ทีนี้ก็จบแล้วอีแม่งเอ้ยตายเอ้ย ชิบหายเอ้ย เอ้ย ผมก็อยู่นี่ เดี๋ยวกันเป็นไรเนี่ยไม่รู้อ่ะ ไม่ อ๋ออีเวนต์ แต่ผมยังไม่ได้กระโดดเลยนะครับทุกคนเอ้ยกระโดด ห้ามโดนเขาบอกว่าห้ามโดนอีแม่เอ้ยอีเฮ้ย อย่าไม่ อย่าบายสิกระโดดเอ้ยทำได้ กระโดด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  กระโดดอีแม่งเลยไม่ ไม่จริงเลยนะเอ้ยเอ้ย ก็จะเป็นไปจิบไม่อ่ะอีเวนเออตายก่อน อีไฮ ไอเวนไม่ ผมรู้แล้ว เดี๋ยวตายก่อน เอ๊ะตาย หน้าหูด้วย เนี่ยหู นั้น เรียนเอาวันนี้ก่อน เอาวันนี้กันไม่ แล้วก็ทางนี้ทางนี้แล้วก็หันฝ่ายนี่ทำไป นี่กระโดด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 นี่นี่นี่ไปกันเลยครับทุกคน อันนี้ห้ามโดนเลเซอร์ เหมือนกันนี่เดี๋ยวก็โดดห้ามโดนเลเซอร์ในขอบเตือนชิดชุหน่อย อ้าว เฮ้ยอี เหมือนขี้เลยเออ มีหูสีขาวด้วยกระโดดกระโดดกระโดดอีเอ้ยกระโดดกระโดดผมมีเสื้อหมีแฮนด้า บิจาแฮนด้า แต่ผมมาก่อนแล้ว ผมใส่มาก่อนแล้ว ยังไม่ได้ใส่เลย อย่า ค่อยๆ ค่อยๆ นี่ ทำได้แล้ว นี่ ไปทางไหนนะ ไปทางไหนนะ นี่ ไปทางนี้ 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 จะเป็นหมีปินจาแพนด้า ถ้าผมดูแล้ว ก็สามารถโหลดเกมได้เลย ไอ้แม่ง ไอ้เหี้ย บองดิบหาย เอ้ย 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 งั้นขอเปลี่ยนชุดแล้วกัน เอ้ย นี่ ไป ไปเลย ไปก่อนเลย เอ้ย กระโดด กระโดด เอ้ย กระโดด กระโดด อย่า กระโดด เอ้ย ไม่ เหี้ย ไม่ได้ เอ้ย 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 นี่ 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 ทำไปแล้ว นี่ ผมว่า นี่ โอ้โห กระโดด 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 นี่ ทำไปแล้ว ไปดีกว่า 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 นี่ โอ้ นี่ มา โอ้โห กระโดด กระโดด อีก โอ้ ไม่ เหอะ นั้น ผมจบแล้วกัน ทีนี้ทำไม่ทำอีกต่อไปแล้ว เอา ชุดนี้ สีเขียว นี่ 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 กระโดด กระโดด เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชุดใหม่ โอ้โห เนิน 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 อ้า โอ้ย เหี้ย กระโดด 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 พิว ทำได้ นี่ กระโดด กระโดด นี่ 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 ทำได้ ฮ่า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  เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกัน นี่ เราจะเป็นชุด เอ้ย ชอบชุดเนี้ย อีกแม่งเอ้ย อ้าว ตายแล้ว เอ้ย เป็นชุดใหม่ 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 เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กระโดด กระโดด เอ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแป๊บ เอาอันนี้ก่อน นี่ นี่ เอาอันนี้แล้วกัน ทำนี้ จะเป็นนี่เลย ทำได้แล้ว นี่กระโดดเลย กระโดดเลย กระโดด อ้าย ไม่ เฮ้ย ตายแล้ว ชิบหายเอ้ย ยก เฮ้ย เอ้ย โยโย่ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน เอ๊ะ ไม่ กุย จะเป็นปีศาจ เหี้ย เป็นชุด จะเป็นชุดใหม่ไหม โอ้เอ้ย ไม่จริงๆ เอ้ย ไม่ เอา แล้วจะไปทางไหนอ่ะ ก็ไม่รู้ แล้วจะไปทางไหนนี่ไม่รู้ เออ อีห่าเอ้ย กดตายดีกว่า นี่ มาแล้ว นี่ไง ตรงนี้ ฮะ กระโดด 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 นี่ เปลี่ยนชุดใหม่ จริงๆแล้ว ผมเลยตาย ไอ้แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย มองแบบ เฮ้ย ไม่เป็นไร กระโดด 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 ปิ้ว เปลี่ยนชุดก่อน เฮ้ย หน้าตา อ้าว ไม่ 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 เอ้ย แม่งเอ้ย ตาย ตายดีกว่า อ้าว เฮ้ย ผมจะเตรียมเสื้อผ้า ไอ้แม่งเอ้ย ท่านจะกดไลค์ด้วย ให้เปลี่ยนชุด ไม่เป็นไร ไม่เปลี่ยนแล้วกัน ไม่เปลี่ยน เอ้ย ไม่เปลี่ยนแล้วกัน นั่นก็ดอแล้วกัน นี่นะ ใส่เสื้อนี้แล้วกัน โอ้โห มีเสื้อนี้ หยุดแย่เลย กระโดด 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 เย้ ทำไปแล้ว นี่ เอาไปเลย ใส่เสื้อผ้าดีกว่า จะได้ หมีแพนด้า เป็นปินจาแพนด้า นี่ เอ้ย เอ้ยกระโดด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 แย่ทำได้แล้ว สำเร็จสำเร็จสำเร็จ นั้น ตอนนี้เท่ากันเอา เป็นอะไรของนี่เนี่ยเอ้ย เฮ้ย ถ้าถึงกดไลค์ด้วย กด subscribe บ๊ายบาย ตายก่อนดีกว่า